ชี่พลังงานมากับคน คนเป็นสื่อพาหะที่นำชี่ เข้ามาในนี้ชี่มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่ถ้ามันเจอพลังมันจุดองศาที่ดีมันจะกลายเป็นบวกเลยแล้วมันจะทำให้บ้านนี้รุ่งเรือง ความแรงของเขานะผมจะลำดับความสำคัญนะหมายเลขหนึ่งคือสีม่วงนี่ตัวนี้ ไม่มีการเวลาทำอะไรเขาได้เลย นะฮะหมายเลขสองคือตัวนี้ ถ้าคุณได้เปิดตรงนี้สีเขียวคือ7ดาวขโมยโชคไอ้ที่บอกคุณว่าเจ๋งๆอ่ะ มันต้องไหลมาตรงนี้ให้หมด และตัวนี้ยังไม่พอนะนอกจากเป็น7ดาวขโมยโชคมันยังซ้อนอีกตัวนึง ซ้อนด้วย สุงจือเก๊กหมายถึงว่าจะมีกุญซือคนระดับลูกน้องดีๆมาช่วยงานคุณถ้าคุณทำตามผมหมดเนี่ยมีมังกรทั้งหมด6ตัว
หกตัว ที่ปกติเนี่ยตัวเดียวเนี่ยมีอยู่ได้ไหมถ้าตัวเดียวเนี่ย
อยู่ได้
แล้วถ้าหกตัวนี่ถือว่าดีขึ้นมาเลย
อยู่ได้ เอา แล้วเดี๋ยวคุณก็เห็นความพูดไปเหมือนโม้คุณเจอเองดีกว่า ขอต้อนรับเข้าสู่มังกรเศรษฐีซันหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย วันนี้นะครับผมแล้วก็ทางมังกรเศรษฐีนะครับได้รับเชิญจากคุณแอดกับคุณติ๋มนะครับเป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ขายเกี่ยวกับพวกเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่แถวแถว เกษตรนวมินทร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทำยังไงจะแก้ไขยังไงให้ร้านนี้ให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆเลยนะครับตามผมมาครับ ถ้าคุณทำตามผมหมดเนี่ยมีมังกรทั้งหมด6ตัว
หกตัว ที่ปกติเนี่ยตัวเดียวเนี่ยมีอยู่ได้ไหมถ้าตัวเดียวเนี่ย
อยู่ได้
แล้วถ้าหกตัวนี่ถือว่าดีขึ้นมาเลย
อยู่ได้ เอา แล้วเดี๋ยวคุณก็เห็นความพูดไปเหมือนโม้คุณเจอเองดีกว่าแต่อันดับที่หนึ่ง อย่าเพิ่งดีใจคุณรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ผมก็คิดว่าตามสีที่อาจารย์เขียนแล้วกัน
ตามสีไม่พอคุณต้องเปิดช่องให้มันถูกด้วย
ไม่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นไม่งั้นผมจะวัดของคุณเพื่ออะไร
ได้เลย
ใจยัง นะฮะ นี่ถ้าวัดจากนี่มา เมตร 20ผมจะเปิด2บานเลยเนี่ยตรงนี้ตรงกลางเนี่ยตรงกลางมันอยู่ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยมัน4
เดี๋ยวเปิดนี่เลย
เมตร 25เนี่ยตรงนี้ถ้าตรงกลางเนี่ยผมอยากจะให้คุณเปิดตั้งแต่นี่ยันนี่เลย เปิดกว้างๆเลย เพราะอะไร คุณเปิดประตูทีเดียวคุณมีมังกร3ตัวคุณเห็นตึกแถวที่เขาชอบอยู่ห้องมุม
อ๋อครับครับ
เขาชอบอยู่ห้องมุมเพราะเขาเปิดประตูสองข้างได้
ครับ
พอเปิดสองข้างได้เนี่ยนะฮะคุณสังเกตมักจะขายดี
อืม
เพราะมันมีทางเข้าตรงนี้ถ้ามันได้จังหวะนี้ด้วยนะ
ครับ
มันจะขายดีเลยแต่ว่าถ้าผมไม่อยากให้เดินสเปะสปะผมจะบังคับให้มันเข้าเฉพาะไอ้ช่องที่3นั่นเพราะไม่งั้นมันสเปะสปะมันเข้าตรงนี้ก็ได้เข้าตรงนี้ก็ได้เข้าตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าคุณสามารถกั้นแล้วมันลงเฉพาะไอ้ตรงเส้นของเขา นั่นน่ะ ปึ้งเลย เพราะมันไม่สเปะสปะชี้พลังงานมากับคน คนเป็นสื่อพาหะที่นำชี่ เข้ามาในนี้ชี่มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่ถ้ามันเจอพลังมันจุดองศาที่ดีมันจะกลายเป็นบวกเลยแล้วมันจะทำให้บ้านนี้รุ่งเรืองผมจะลำดับความสำคัญนะหมายเลขหนึ่งคือสีม่วงนี่ตัวนี้ ไม่มีการเวลาทำอะไรเขาได้เลย นะฮะหมายเลขสองคือตัวนี้
ครับ
ถ้าคุณได้เปิดตรงนี้ตรงนี้สีเขียวคือ7ดาวขโมยโชคและตัวนี้ยังไม่พอนะนอกจากเป็น7ดาวขโมยโชคมันยังซ้อนอีกตัวนึง ซ้อนด้วยสุงจือเก๊กหมายถึงว่าจะมีกุนซือคนระดับลูกน้องดีๆมาช่วยงานคุณ มีขงเบ้งอันนี้หมายเลข3เส้นสีชมพูเส้นตัวนี้คิดอะไรได้อย่างนั้นตัวที่สี่นะตัวที่สี่ตัวเส้นสีส้มความแรงของเขา อันนี้ เขาเรียกฮะจับโชคลาภตัวนี้เป็นตัวโชคลาภตัวหนึ่ง
ครับ
เบากว่าไอ้นี่
เบากว่า
เอากับหมายเลข2
แต่กูเอาหมด
นี่ขโมยทรัพย์
กูเอาหมดไม่สนใจไหนๆเปิดก็ต้องเอาให้หมดยังไปเก็บไว้ทำไมอ่ะนี่คือหมายเลข5ตัวนี้ก็จะหมายถึงความสมัครสมานสามัคคีกันคนภายในร้านเนี่ยคนที่อยู่ในนี้จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าคุณได้เปิดจุดนี้มันจะมีทั้งหมดมังกร6ตัวคุณเปิด3ประตูแต่มีมังกร6ตัว ก็บอกว่าตรงข้ามกับทางเข้ามังกรตรงข้ามกับหัวลูกศรชี้นั่นคือทางออกของมังกรถ้ามังกรเข้าได้ถ้ามันเจอแค่ช่องแสงมันออกเลยตีเป็นสมาร์ทบอร์ดให้ผมเลยปิดให้ผมเลยตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ปิดให้หมดปิดทึบๆนะไม่มีช่องแสงนะห้ามมีช่องแสงนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรูลอดอะไรไม่ได้นะ มันหลุดออกหมดเลยนะ ครับแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมแล้วก็มังกรเศรษฐีนะครับมาดูไม่ใช่ว่าจะต้องดูแต่ร้านใหญ่ๆโตๆบ้านไม่จำเป็นนะครับเราดูทุกระดับแล้วครับนะครับแม้กระทั่งร้านอาหาร SME ขนาดนี้ที่อยู่ริมถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอีกหน่อยนะครับถ้าร้านนี้ปรับปรุงเสร็จนะครับทุกคนนะครับที่ผ่านมาตรงนี้คุณก็จะเห็นความคึกคักความเปลี่ยนแปลงในทางที่ positive ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมก็ขออวยพรนะครับขอให้คุณแอดกับคุณปิ๋มนะครับแก้ไข ให้เร็วๆนะครับเพื่อที่จะได้ต้อนรับโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาอย่างล้นหลามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและใครมีคำปรึกษาใดๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยทุกระดับเลยนะครับให้เขียนมาที่ข้างใต้นี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณสามารถทำเรื่องของคนเวลาสถานที่ให้เป็นเรื่องเดียวกันได้นั่นแหละหัวใจของมังกรเศรษฐีซันหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่ายเฮงเฮงรวยๆขอบคุณครับ
พนักงานที่อยู่แผนกแพ็คของอะแต่มันก็ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยแหละมันก็ไม่ได้ว่าแบบมาแล้วต้องบอกยากหน่อยอะนึกออกไหม เรื่องบริวารอะสาปวดหัวมาตั้งแต่ทำธุรกิจมานี่จนแบบชินแล้วแต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะ <laughs> ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยขนาดมีห้องพักมีที่พักมีอะไรให้เอ้ามึงก็ไม่เอาอีกอะไรอย่างเงี้ย ที่มีเรื่องดีๆเข้ามาก็อันนี้แหละก็อาจารย์บอกว่าหนูมีปัญหาเรื่องบริวารอยู่หนูก็เลยได้มา2คนแล้วเป็น2คนที่แบบว่าหนูไม่ต้องไปยุ่งยากกับเขาเลยอ่ะใช่พี่มันก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็แบบ อันไหนที่มันไหลไปก็ไหลไปอันนี้ไม่ฉันไม่ต้องปวดหัวกับพวกเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับผ่านงานกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ ไม่เป็นเหมือนเด็กๆเกินไปอ่ะพี่มันเป็น ไม่เพราะเขาอยู่ใกล้ๆแถวนั้นอยู่แล้วแต่เรื่องของเรื่องอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเรื่องเนี้ยมันชินมาแล้วที่แบบเหมือนเราเข้าใจว่าแบบ พนักงานรายวันเนาะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่นี้เราก็ทดสอบเหมือนเดิมนะเราก็ให้เป็นรายวันก่อนเหมือนเดิมนะมันก็ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่ารอดูงาน <laughs> นี่ประตูไม่ถูเฉยมั้งเนี่ย
ปกติผมอยู่กลุ่มธุรกิจกลุ่มหนึ่งเนาะเขามีประชุมงานสัมมนาใหญ่สมาชิกประมาณ 3,000 คนเนี่ยแล้วเขาจะมีจับรางวัลน่ะปีที่แล้วอ่ะก่อนเจออาจารย์อ่ะผมได้1ครั้งแต่มันรางวัลเล็กๆกันแหละแต่ปีนี้ก็สมาชิกประมาณ 3-4 พันคนเขาเอา2รางวัลผมจับได้อีกแล้วก็เลยแบบยังแปลกใจว่าถ้าเกิดเอา 3,000 คูณ 3,000 อ่ะ1ในเท่าไหร่1ในแสน <laughs> ว่ามันไม่โอกาสได้2ปีซ้อนมันก็ไม่น่าจะได้แต่ว่าที่บอกอาจารย์พอไปทำแซกีแล้วอ่ะ จ <coughs> ริงๆมันมีเงินอยู่ก้อนนึงที่ลงทุนไว้เราไม่คิดว่ามันจะได้คืนแต่มันก็เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันที่ได้เอามาทำบ้านเนี่ยครับคืออยู่ๆตัวหุ้นส่วนเขาก็คืนมาจับพลัดจับผลูเข้าไปอยู่ในส่วนของ deal maker ที่เป็นอาชีพที่ดีลระหว่างเจ้าของธุรกิจกับเงินจากบริษัทมหาชนหรือว่ากองทุนหรือว่าพวกเศรษฐีที่เขาเหลือเงินเยอะเพื่อมาควบรวมธุรกิจถือหุ้นกันอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นถ้าหมายถึงว่าถ้าปิดงานแต่ละงานได้ก็มูลค่าสูงมากถ้าถามจากใจครับ <coughs> ที่ไปทำแซกีกับอาจารย์แล้วใช่ไหมครับแล้วโทรไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์บอกว่าเอ้ยถ้ามันยังขาดอยู่ในจุดเนี้ยผมก็ตัดสินใจว่าอ่ะงั้นทำให้ครบเท่าที่เราทำได้ละกันอาจารย์มาดูบ้านปุ๊บมาดูแบบดูอะไรแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเราทำที่สุดเท่าที่เราทำได้ก็คือมันก็อยู่ในวงเงินที่เราทำไหวแต่ก็ทำให้ดีไปเลยครับคือปรับไปแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่างหลังบ้านเนี่ย <coughs> สมาร์ทบอร์ดปิดก็พอก่อแล้วทำปิดให้มันโอเคไปเลยให้มันเข้ากันไปทั้งบ้านแล้วกันครับห้องนอนมันก็ใหญ่ขึ้นคือมันมีพื้นที่มากขึ้นอย่างเมื่อก่อนอันนี้ห้องเก่าตู้เสื้อผ้าวางก็เตียงนอนก็หมดแล้วแต่พอไปอยู่ห้องนู้นมันก็ได้ walk in closet มา ครับแล้วก็มีพื้นที่อีกเยอะมากทำมาประมาณ50วันอีกประมาณ 40-45 วันน่าจะเสร็จประมาณนั้นครับ
ได้เจออาจารย์เนี่ยเป็นแบบดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆ ชอบความคิดชอบการคุย แล้วก็ดูจากของจริงที่ได้ทำมาค่ะ เหมือนค่ะเหมือน
กลัวนะพี่นาย
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ใจดีมาก ใจดีค่ะ ก็อยากให้ดีขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็มั่นใจในตัวอาจารย์ อยากให้ลูกได้สืบต่อไปแบบให้ลูกดีขึ้นไปค่ะค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ครับ เฮงๆรวยๆนะครับ
ตกใจมากค่ะอาจารย์ แบบว่าไม่นึกจริง ๆนะคะ ว่าอาจารย์จะมาเหมือนมากระตุ้นนะ อาจารย์แบบว่ามีเมตตามากที่ว่ามาดูแล โดยที่เราไม่ได้ร้องขอด้วยซ้ำนะ แล้วก็แบบเป็นห่วงมันทำอะไรไปถึงไหนแล้วแบบว่าแบบคือแบบหาไม่ได้แล้วว่า
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะคะ ในความรู้สึกเกรงใจมาก ๆ เพราะว่าลูกศิษย์อาจารย์เยอะแยะไปหมด
เนี่ย ทุกคนนะชอบคิดบอกเกรงใจมากก็เลยเกรงใจกันหมดเลยไม่มีใครโทรหาผมเลยโทรศัพท์ผมก็ว่างตลอดโทรมาเถอะผมก็ตอบคำถามทุกคำถามผมไม่เคยทิ้งคนไว้ข้างหลังนะครับผมจำได้ว่าใครทำอะไรไว้นะครับผมจะ ตามงานตามอะไรให้เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลยจะดูเลยถึงไหนแล้วเนี่ยครับก็ขอให้คุณสมนะครับเฮงเฮงปังปังนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับขอให้มีหลานเยอะๆเร็วๆเลยนะครับปังๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกเราเป็นนานๆเยอะๆมีสิ่งที่ดีๆ
โอ้ขอบคุณครับ
เข้ามาแล้วก็ให้อาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเช่นกันค่ะ
ครับ
หนูก็อ๋อนี่เหรอฮวงจุ้ยทีแรกไม่เข้าใจพอมาเจอกับตัวเองมาทำกับตัวเองปุ๊บแล้วก็อย่างสามีกับหนูเมื่อตอนต้นปีนี่เองอะรู้สึกว่าแบบจะรอดไหมเราก็เริ่มหงุดหงิดเราก็เริ่มจู่ๆมันมีอะไรมาให้ ทะเลาะกันอะเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยความที่ห่างกันช่วงโควิดมาจูนกันทีมันก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกมันคุยไม่ตรงกันละแต่ตั้งแต่หนูไปทำมาหลังๆนี่บอกแล้วเหมือนมันเบาเหมือนจะจูนกันติดมากขึ้นแล้วซึ่งวันที่หนูอธิษฐานอะหนูบอกว่าขอเรื่องสามีอย่างเดียวขอให้สามีเมตตาขอให้ดึงดูดไปเรื่องของโชคลาภมาอาจารย์จะบอกเขาอะมีแต่ขึ้นกับขึ้นถ้าเราดี เดี๋ยวสามีเราก็ดีเดี๋ยวคนข้างเราก็ดีหนูว่ามันจริงอะอาจารย์หนูว่ามันใช่คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราลิงก์กันแล้วเนี่ยจู่ๆงานของเขามีการพัฒนาเกิดขึ้นมันมีการขยายกิจการช่วงโควิดเหมือนกันเอาตั้งแต่หลังโควิดขึ้นมาเอาตั้งแต่ที่ทำแซกีขึ้นมาเราเชื่อว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะอาจารย์พออย่างรถคันนี้พอจะซื้อจะหลายรอบแล้วจะเอาไมเซราติบ้างด้วยนั่นไม่อยากได้แต่พอเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองคุณซื้อเลยไหม
เอา
มายังไงเดี๋ยวที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะเอานู่นจะเนี่ยเปลี่ยนก่อนไม่แต่มายังไงไปถึงปุ๊บโอนตังเดี๋ยวนั้นเลยเดี๋ยวนั่นบัญชีฉันเอาหน้าเดี๋ยวผมคืนให้หรือเขาก็คืนแล้วเขาพูดไปงั้นแหละ แต่ก็จู่ๆเขาก็อ่ะเปิดมากขึ้นแล้วก็เปิด มันเหมือนกับว่าเคมีมันกลับมา จูนกันกว่าที่ เมื่อตอน ต้นทั้งที่ต้นปีนั้นก็ทำสกีมาแล้วนะอาจารย์หนูก็โอเครอ take time ก็ค่อยๆแก้ปัญหาด้วยความที่เราก็เย็นลงด้วยจู่ๆว่าตัวเองเย็นขึ้นไม่เหวี่ยงมากขึ้นมันก็ต้องสองฝ่ายใช่ไหมอาจารย์แต่พอรู้สึกว่าอีกอย่างพอทำมาแล้วรู้สึกสงบขึ้นแล้วรับฟังมากขึ้นแล้วเขาก็รับฟังเรามากขึ้น
อำนาจบารมีมันเพิ่มขึ้นมันเหมือนอะไรเยอะขึ้นใช่ไหมจากเราแค่เอาพออยู่ได้ธรรมดามันตั้งแต่มามีบ้านนี้นะคนนู้นก็ชื่อมู่หลานมู่หลานมู่หลานไม่ทำไงมารวยนะวะ
จากตรงนั้นมาตรงนี้เนี่ยมันก้าวกระโดด ภายในไม่กี่เดือน
ก้าวกระโดดเร็วนะ3 เดือน 3 เดือนพี่ไปไหนอะพี่บอกเลยอ๋อบ้านไหนอ๋อบ้านคนรวยบ้านมังกรเศรษฐีรู้จักหมดแหละถ้าเรามีแรงอะทุกอย่างนะเศรษฐีเศรษฐีกูต้องมีอะมันจะถ้าเกิดเราไม่มีใจอะตกอะใจมันฮึกเหิมอะกูมีกูทำได้คือใจคิดอย่างเดียวกูทำได้กูทำได้กูทำได้ไง
นะ 3 เดือน
เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าตอนแรกๆก็กังวลมากๆเลยว่าเรื่องของตัวจะเปลี่ยนแบบเราก็ทำแบบมาครบเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็กลัวว่าทีมงานก็จะอาจจะมีการไม่ happy อะไรหลายอย่าง แต่สิ่งที่ผมว่าผมชอบมากที่สุดเลยคือว่าการวางประตู อันเนี้ยผมชอบผมรู้สึกว่าหลังจากที่เราวางประตูแล้วอะแล้วเรารู้เลยว่าทางเข้ามันเป็นยังไงบ้างอะ มันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกโล่งใจเรื่องของประตูของทางเข้าและการขายให้โครงการมันเสร็จเพราะว่าเราเห็นเลยว่าเข็มทิศของแผนผังของเราบวกกับดวงของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นในการขายโครงการ ในเรื่องของตัวบ้านเอง ผมก็ชอบในความตั้งใจครับตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนเนี้ยบ่ายๆเนี่ย ซินแสเป็นคนที่ตั้งใจให้สุดใจเลย อันนี้ผมสัมผัสได้ แล้วก็ แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยดีกว่า <laughs> นั่งคุยนั่งเต็มที่เลย อันนี้ผมรู้สึกว่าความจริงใจความเอาใจใส่และความอยากให้เนี่ย อันนี้ผมสัมผัสได้เลยครับ เรื่องของตรงนี้ก็เลย อยากจะบอกเลยว่าผมประทับใจและขอบคุณซินแสมากเลยนะครับที่เข้ามา
ครับยินดีครับ
แล้วก็เต็มที่กับโครงการเล็กๆของผมครับผม
โอ้โหไม่เล็กหรอก
ทีเนี้ยพอเราทำไปใช่ไหมคะอาจารย์เนี่ยก็คือ take care เราตลอดเลยนะคะหลังจากที่เราทำเนี่ยก็คือมีแบบช่วยดูแลด้วยแบบมีส่งของมาให้แบบเออลองทำอันนี้สิคือแบบสามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่เหมือนคนอื่นนะคะแล้วก็เพราะเราก็อาจจะเจอคนอื่นที่รู้สึกว่ามันขายของมากๆค่ะแต่ว่าพออาจารย์มาดูให้อะค่ะเหมือนแบบว่าเราค่อยๆทำก็ได้แล้วอาจารย์บอกว่าสามารถที่จะส่งกลับไปให้ดูได้ด้วยแล้วเหมือนแบบว่าพอเรารู้สึกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ชื่นใจอะค่ะที่จะ ทำแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์ดูว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกไหมแล้วก็ศาสตร์ที่อาจารย์ทำอะค่ะเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันจับต้องได้แล้วก็เห็น ตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้เชิงเป็นแบบความเชื่อซะเกินไปอะค่ะมันเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งที่วิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ค่ะว่าถ้าทำตรงนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งรู้สึกว่าไม่ดูเกินจริงจนเกินไปอะค่ะอันนี้ก็คือ เราก็จะ รู้สึกว่าเนี่ยแหละค่ะต้องเป็นอาจารย์ค่ะ
มันค่อยๆดีขึ้นมาเดือนกว่า2 เดือนบางงานก็ค่อยเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากลูกค้าที่มีปัญหาแล้วก็โอเคก็โทรเรียกมาคุยกันทำกันมันก็ไปมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆสุขภาพนี่ไม่เคยเป็นอะไรครับส่วนใหญ่จะดีนะครับครอบครัวก็ดี
เมื่อก่อนขับรถกระบะ แล้วก็มาเป็น BM ตอนนี้เป็นเบนซ์รุ่นใหม่แล้วคุณดูในป้ายยังแดงอยู่เลย
ผมแทบจะไม่เคยทำการตลาดด้วยผมไม่เคยโฆษณาเลยอาจารย์จุ้นบอกทำไมโฆษณาเขาทำตรงนู้นสดไม่เสร็จทำไมไม่ลงเฟซเฟิร์สผมบอกผมไม่ต้องเลยเพราะว่าเฉพาะเพื่อนฝูงเลยเพราะลูกค้าเก่าเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆผมไม่เคยทำโฆษณาตัวเองเลยอย่างคนอื่นเขาไม่ดีกันเนี่ยเจอโควิดเนี่ยของเราดีตลอดลูกค้าเรียกตลอดเลยเงี้ยก็คิดว่าด้วยฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้ทำแซกีที่อาจารย์จุ้นเขาแนะนำเขาบอกถ้าทำแซกียิ่งเสริมเข้าไปใหญ่เลยถ้าเชื่อมั่นแล้วต้องทำให้ครบถ้าเชื่อแล้วไม่ทำมันก็ไม่ได้ครึ่งกลางไม่ได้มันก็เลยทำเต็มที่ทุกอย่างเลย
ผมได้ศึกษากับชีวิตคนที่ประสบผลสำเร็จแม้กระทั่งเจ้าสัว แม้กระทั่งคนที่เขามีธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านทำไมเขาต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ ซึ่งเขาจะทำอะไรแต่ละครั้งจะมีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวพันเขาก็ไม่ใช่คนไม่มีการศึกษาเขาก็ไม่ได้งมงายแต่ถามว่าทำไมเขาต้องเชื่อแล้วเราเป็นใครทำไมเราถึงจะไม่เชื่อคือถ้าผมมีที่ไร่หนึ่งผมอาจจะไม่ต้องพึ่งพาซินแสเพราะมันมีอยู่ไร่เดียวแต่ผมมีพื้นที่70กว่าไร่ผมจะลงตรงไหนผมจะปลูกตรงไหนผมจะหันหน้าไปทางไหนนี่คือไม่กล้าลงมือต้องบอกไม่กล้าลงมือผิดตำแหน่งมันรื้อไม่ได้รื้อคือทุบทิ้งมันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมากลงทุนเป็น10ล้าน20ล้านแล้วบอกให้ทุบทิ้งมันไม่ใช่นะผมว่า <laughs> มันน่ากลัวนะครับ <laughs> มันน่ากลัวเรื่องความมั่นใจแต่เราไปถามเองตอบเองเราก็ ใครจะให้ความมั่นใจเราแต่พอมีคนมาแย้งมานำทางมาส่องไฟให้เราเกิดความมั่นใจมีแนวคิดต่อ
เพราะเรารู้ว่าการที่ว่าใครจะได้เจออะไรสิ่งที่มันดีๆเนี่ยมันเจอยากไม่ต้องไปลองผิดลองถูกถามว่าทำไมหนูเคารพอาจารย์เหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ให้จริงๆค่ะสิ่งที่หนูได้มา 30-40 ล้านอ่ะหนูว่ามันโคตรคุ้มอะค่ะ คนเราต้องทำอะไรอย่ามีข้อแม้ถ้าไม่เชื่อก็อย่าทำถ้าเชื่อก็ต้องทำให้เต็มร้อยแต่ทำอะไรก็ต้องมีสติอะค่ะมันก็ต้องมีสติว่า เอ้ยความน่าจะเป็นความเป็นไปได้เราต้องศึกษาของคนที่เขามีผลลัพธ์ อย่างหนูเนี่ยเป็นคนประเภทว่าคนที่จะมาคุยกับหนูถ้าไม่มีผลลัพธ์ให้หนูเห็นน่ะหนูไม่เชื่อ
เป็นญาติกันที่แนะนำเพราะว่าอาจารย์มาดูแลญาติของพี่
ญาติคุณเฉินชื่อคุณแอน
แล้ว เขาคือ ดูแล้วเขาดีมากเลย ทุกสิ่งอย่างดีขึ้นเยอะ ตั้งแต่ที่อาจารย์ไปดูแลเขา เมื่อก่อนคือดูคร่าวๆอ่ะไม่ได้ละเอียดเหมือนอาจารย์ที่เป็น professional อ่ะ แต่คือหลังจากที่รู้จักอาจารย์ก็ได้รู้เรื่องมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ได้ศึกษาได้เยอะกว่านี้เลยคือมีรู้สึกดีขึ้นอ่ะเด่นรู้สึก แต่ละเอียดผมพูดไม่ได้อ่ะแต่คือผมมีรู้สึกว่าความรู้สึกนะ มีหลายอย่างที่มันดีขึ้น อันนี้เป็นโครงการที่เป็นร้านอาหารกับร้านกาแฟ อยู่ตรงที่ซอยใจเออโชคดีที่ได้เจออาจารย์ มาช่วยเยอะ แล้วก็ดูแลเยอะ
อ๋อพอผมมาดูที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเข้าองศาสำคัญที่ดี นะครับมันเป็น1ใน2ฮวงจุ้ยที่สุดยอด นะของ ทิศทั้ง8เนี่ย นะฮะมันเป็น1ใน2เท่านั้นที่สุดยอดก็ที่นี่ตั้งแต่ทำมานี่แค่โครงสร้างนี่ยังทำร้านกาแฟไม่เสร็จเลยมีคนมาขอเช่าโครงการเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ยมันเป็นผลเนื่องมาจากทั้งตัวแซกีของที่คุณเฉินทำด้วยแล้วก็องศาของทั้งที่ตรงร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟด้วย
ทุกสิ่งอย่างที่ทำอ่ะให้ professional เขามาทำดีกว่าที่เราเป็นมือใหม่ เราคือคิดอย่างนี้ เราให้มันถูกๆแต่เรายังไงคนอื่นได้ทำเราก็อยากให้คนอื่นทำแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่
อย่างนี้เป็นสำคัญ